อ่า
มีเสียงนี่
ค่ะนะคะ มาดูคหิตัคคหนนัยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า เจตสิกที่นับแล้วนับอีกเนี่ย การที่จะหาว่าเจตสิก นะคะเจตสิกเหล่านี้ห้าสิบสองดวง นะ มีเหตุเกิดร่วมเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็อย่างที่บอกก็คือว่า เจตสิกถ้าไปประกอบกับจิตใดใช่ไหมคะจิตนั้นมีเหตุเท่าไหร่ เจตสิกก็มีเหตุตามนั้น เนาะทีนี้การนับแล้วนับอีกต้องไปนับทุกดวง พูดถึงนะ นับทุกดวงทุกที่แต่ทีนี้ถ้าทุกดวงเนี่ย เวลาไม่ไม่พอแน่เลยเพราะฉะนั้นเอาเป็นกลุ่ม ก่อนที่เราจะมาหาตัวเลขที่เราใส่ใน เจตสิกนะคะอยากรู้ว่าเจตสิกแต่ละดวงมีเหตุอะไรเกิดได้บ้าง
อ่าแล้วเจ็ดแปดก็มามา
แล้วก็มาทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าเจตสิกที่ไม่มีเหตุ
มาแล้วเจ็ดแปด
ถ้าเจตสิกที่ไม่มีเหตุนะคะ
ไม่รู้จะมาทันหรือเปล่าก็จะไปแล้วเนอะ